สวัสดีครับวันนี้มหาชนีนะครับก็จะมาแนะนำปลั๊กนะครับแบรนด์ที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วแต่อีกหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับเพราะว่าแบรนด์นี้นะครับสำหรับในเพจปลั๊กไทย by มหาชนีหรือว่าผู้ติดตามเว็บปลั๊กไทยของเรานะครับจะรู้ดีว่าแบรนด์ PowerConnex นะฮะจะเป็นปลั๊กที่มีคุณภาพสูง จะพูดไงเดียสูงมากเลยดีกว่านะฮะในปัจจุบันนะครับแบรนด์ PowerConnex นะครับเป็นแบรนด์ที่ไว้ใจได้ในเรื่องของสินค้าเกี่ยวกับปลั๊กพ่วงนะครับรูปแบบปลั๊กแบบ PDU นะครับก่อนหน้านี้นะครับเขานะฮะจะช่ำชองและก็คร่ำวอดกับวงการพวก network นะฮะ ในการขายของเขานะครับก็จะเป็นการขายในรูปแบบของโปรเจกต์นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ Infrastructure ในเรื่องของการวางระบบ เขาก็คิดนะครับว่าอยากจะขายสินค้าในรูปแบบของ Consumer บ้างให้กับผู้คนทั่วไปก็เลยตอนนั้นนะครับเป็นมอก.ปลั๊กพ่วงได้ออกมาเขาก็เลยเอาตัว PowerConnex เนี่ยครับมาทำเป็นแบรนด์ของปลั๊กพ่วงมีหลากหลายรุ่นเลยนะครับแต่วันนี้ที่เราจะมาพูดถึงนะครับจะเป็นแบรนด์ PowerConnex ในรุ่นที่เป็นกันกระชาก3ช่องนะครับ3ช่องสายไฟยาว2เมตร รับไฟได้16แอมป์นะฮะและรุ่น2ช่องนะครับ2ช่องสายไฟยาว3เมตรและรับไฟได้16แอมป์มีกันกระชากด้วยกัน นะครับจำให้ดีนะครับว่าตัว3ช่องสายไฟ2เมตรส่วน2ช่องสายไฟ3เมตร สายไฟ 1.5 square mil เป็นทองแดงเต็มเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าคุณภาพของเขานะครับชัดเจนมากและที่สำคัญนะครับหลายคนได้ยินคำนี้อาจจะปิดคลิปออกไปว่า มันไม่มีสวิตช์นะครับมันไม่มีสวิตช์ฉันจะไม่ซื้อฉันจะต้องซื้อปลั๊กที่มีสวิตช์แต่ฟังก่อนนะครับตัวปลั๊กตัวนี้นะครับไม่มีสวิตช์นะครับทั้งสองรุ่น ไม่มีสวิตช์นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูนะครับมันมีข้อดีเหมือนกันนะครับว่าถึงแม้จะไม่มีสวิตช์เนี่ยครับมันสามารถใช้งานยังไงได้ เชิญรับชมได้เลยครับ ตัวปลั๊ก PowerConnex นะครับเป็นปลั๊กที่เป็นมาตรฐานของประเทศอังกฤษ เนื่องจากว่าตัวเจ้าของแบรนด์นะครับจะอยู่ที่ประเทศอังกฤษในชื่อของ Fiber Connect นะฮะแล้วก็จะมีแบรนด์ออกมาอย่างเป็นแบรนด์ Power Connect ที่ทำพวกของปลั๊กพ่วง ถึงแม้ว่าเขาจะผลิตที่ประเทศจีน เพราะต้องบอกว่าโรงงานของโลกส่วนใหญ่นะครับเขาอยู่ที่ประเทศจีนกันหมดแม้แต่ iPhone Apple อะไรพวกนี้ แต่การควบคุมคุณภาพนะครับ ก็อยู่ใต้มาตรฐานของ Fiber Connect จากประเทศอังกฤษ ดังนั้นนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ เขาก็จะชูว่าเป็นธงชาติอังกฤษ แล้วก็มาตรฐานจากอังกฤษนะครับ มีหลายคนนะครับที่ไม่เข้าใจคิดว่าเป็นปลั๊กที่เสียบได้จากกับเต้าประเทศอังกฤษนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นปลั๊กนะครับมอก 2432-255 ของประเทศไทยนะครับ และเป็นปลั๊กที่ทางสมอนะครับ ก็เอามา demo หลาย ๆ ครั้งนะครับ เอามาเป็นต้นแบบในเรื่องของการพูดถึงตัวปลั๊กพ่วงมอกนะครับ เหมือนเป็น role model ให้เห็นเลย ที่สำคัญนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ซื้อปลั๊ก Power Connect ไปนะครับ ที่ซื้อปลั๊ก Power Connect ไปเพราะว่าอะไร เพราะว่าหัวปลั๊กเนี่ยครับเขาเป็นแบบงอเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ หัวปลั๊กเขาเป็นแบบงอ หลาย ๆ คนนะครับ ที่เอาไปเสียบกับตัวเต้ารับผนัง เต้ารับผนังที่ติดตู้เย็นหรือว่าติดตู้เสื้อผ้า เตียงอะไรพวกนี้นะฮะ ต้องการหัวปลั๊กแบบนี้เพื่อที่จะได้ไม่ไปค้ำกับตัวของหลังตู้หลังเตียง นี่นะครับ จุดเด่นข้อหนึ่งนะฮะ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น 3 ช่อง มีเบรกเกอร์ 16 แอมป์ มีกันกระชาก สายไฟยาว 2 เมตร และอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม อีกหนึ่งรุ่นจะเป็นแบบ 2 ช่องนะครับ สีนี่คือสวยเลยเป็นสีเมทัลลิก นี่นะครับ เป็นแบบ 2 ช่องนะครับ 2 ช่องและสายยาว 3 เมตร ส่วนปลั๊กนะครับ เป็นหัวงอเหมือนกัน ปลั๊กเป็นหัวงอเหมือนกัน ในเรื่องสายไฟของเขานะครับ เป็นสายไฟมาตรฐานทองแดงเต็มนะครับ ไม่ใช่สายไฟ CCA และก็ด้านในนะครับ เขาจะมีในเรื่องของตัวบาร์ที่เป็นบาร์ทองแดงนะครับ ในส่วนของภายในของเขานะครับ มีเรื่องของ safety อยู่หลายส่วนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฉนวนรอง 2 ชั้น ถ้าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุข้างใน มีบัดกรีหลุดหรืออะไรยังไง ลงมานะครับ ไม่ลงโพรง เพราะว่าจะมีฉนวนอยู่ด้านใน และมีตัวที่ป้องกันนะครับ ไม่ให้บาร์ของทองแดงด้านในนะฮะมีโอกาสแตะชนกันได้ จะมีตัวกั้นอยู่ safety ค่อนข้างดีแน่นหนานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูสักหนึ่งรุ่นนะฮะ แกะให้ดูสักหนึ่งรุ่นออกมารุ่นนี้ปุ๊บ นี่ครับ หลังจากที่แกะมานะครับ จุดแรกนะครับ จุดแรกที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ ก็คือตัว ground นะฮะ จะติดอยู่ที่โครง จุดประสงค์คืออะไรปกติแล้วปลั๊กรูปแบบเนี่ยครับ เขาจะเรียกปลั๊กแบบ PDU ที่เอาไว้ติดตั้งบนตู้ rack เซิร์ฟเวอร์ ถ้าเมื่อไรก็ตามนะครับที่มีการรั่วไหลนะครับของตัว current นะครับ กระแสเหนี่ยวนำหรือว่าไฟรั่วต่างๆก็ตามนะฮะ มันก็จะ มีกระแสไฟนะครับ ให้มันลงโครง เพราะว่าหลังจากที่ลงโครงแล้วนะครับ มันก็จะลงไปที่ขาของตู้ rack แล้วก็ขาของตู้ rack เนี่ยก็จะมีการต่อกับพวกสายดินอะไรแบบ เป็นกิจจลักษณะนะฮะ ดังนั้นนะครับผมในรูปแบบของตัวปลั๊ก PDU แบบนี้นะฮะผมแนะนำนะครับว่าให้ใช้งานนะครับกับบ้านที่มีสายดินหรือว่าสาย ground นะครับ มีการต่อ ground ในบ้านแล้วนะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้งานของปลั๊กรูปแบบของ PDU แบบนี้ เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ในเรื่องของการที่เขา ยึดตัว ground นะครับ เชื่อมต่อไว้กับโครงนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาตัว ground ตัวนี้ออกก่อนนะฮะ เพื่อจะแกะดูด้านใน หลังจากที่เราถอดออกมานะครับ ที่เราจะเห็นนะครับ คือตัววัสดุของเขาเนี่ยฮะ จะไม่เป็นสนิม วัสดุของเขานะครับ จะเป็นตัวอลูมิเนียมอลลอย นะครับ จะไม่เป็นสนิมแล้วก็เคลือบสี ด้านในของเขานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นฉนวนนะครับ เพื่อที่ป้องกันว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจากตัวปลั๊กนะครับ ลงมาใส่ ground ก็จะมีฉนวนมากั้นอยู่นะครับ ไม่ลง ground ไฟก็จะไม่ทำอันตรายนะฮะ นี่นะครับ ในส่วนของทองแดงนะครับ ของเขาเป็นทองแดง copper bar ที่มี ความหนา นะฮะ แล้วก็มีการย้ำบัดกรีที่มีคุณภาพมาก ตั้งแต่ขายมานะครับ ไม่มีเสีย ไม่มีการส่งเคลมใดๆ เรื่องของตัวสายไฟนะครับ กับการ ยึดนะฮะ มีกลไกที่แน่นหนาอย่างดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันไฟกระชากนะครับ MOV แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ที่เป็นเบรกเกอร์มาตรฐานนะครับ ยี่ห้อของเขานะครับ เป็นยี่ห้อเบรกเกอร์ที่เป็นชั้นนำของวงการเลยทีเดียว เบรกเกอร์เขาจะระบุนะครับว่าเป็นเบรกเกอร์แบบ 16 แอมป์ นะฮะ การบัดกรีนะครับ จะเห็นไหมครับว่า งานบัดกรีของเขานี่สุดยอดที่สุดแล้ว ส่วนของตัวนี้นะครับ ที่เป็นปีกนะครับ ป้องกันไม่ให้ เมื่อเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่บัตรกรีมันหลุดนะครับ ไม่แตะกับอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อ ไม่ลัดวงจรนะครับ ตรงนี้ก็จะป้องกันอย่างดี เต้ารับนะครับ แต่ละเต้านะครับ แยกกันนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกันด้วยบาร์ นี่นะฮะ คุณภาพมากๆเลยนะครับสำหรับปลั๊ก PowerConnex ตัวนี้ การใช้งานนะครับ ก็เพียงแค่นำปลั๊กนะครับ ที่เป็นหัวงอแบบนี้นะครับ เข้ามาเสียบกับตัวเต้ารับนะฮะ แล้วก็จะมีดวงไฟ แจ้งสถานะแบบนี้นะฮะ ก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องเปิดสวิตช์นะครับ เพราะไม่มีสวิตช์เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับว่าไม่มีสวิตช์แล้วมันดียังไง เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับว่าแล้วมันไม่มีสวิตช์เนี่ยมันดียังไงเหรอ ก่อนอื่นนะครับ ต้องรู้ว่าอุปกรณ์อะไรนะครับ ที่ต้องการให้มันรันต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง นะฮะอะไรบ้างอย่างเช่น เราเตอร์นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ควรจะใช้งานตลอดวันนะครับ หรือว่าพวกที่เป็น NAS นะฮะ พวกสำรองข้อมูลอะไรก็ตามที่ต้องรันตลอดทั้งวัน ตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานตลอดทั้งวันนะคะเรื่องของคุณภาพการระบายความร้อนวัสดุอุปกรณ์อะไรพวกนี้ที่สำคัญนะครับ มันไม่มีสวิตช์นะครับ ดังนั้นนะครับ จึงไม่มีใครนะครับที่จะมาถือวิสาสะมากดปิดสวิตช์ของเขานะครับ หรือว่ามีอุบัติเหตุ มีคนมาเหยียบเดินพลาดกดจิ้ม พวกนี้ทำให้ ปลั๊กเนี่ยครับดับแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้งานเนี่ยครับดับไปด้วยอาจจะเป็นพวกเราเตอร์อาจจะเป็นพวกATM นะครับในเรื่องของตัวที่ตู้ ATM เรื่องของการรันต่อเนื่องนะครับปรินเตอร์อะไรพวกนี้นะครับที่เราไม่จำเป็นต้องปิดสวิตช์นะครับหรือว่าพวกที่เป็นตัวปั๊มน้ำในบ่อปลานะครับ ตัวออกซิเจนในบ่อปลาในตู้ปลาต่างๆนะฮะก็เป็น ตัวอย่างที่ดีนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์เหมาะกับปลั๊กแบบนี้นะครับ เหมาะกับปลั๊กที่ไม่มีสวิตช์และมีวงจรกันไฟกระชากแบบนี้ หรือว่าจะเป็นพวกเตาหมูกระทะอะไรพวกนี้ที่เราเสียบเอาไว้นะครับ แล้วเราไม่ต้องการปิดสวิตช์จะใช้งานก็ถอดปลั๊กออกไป เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับรองรับไฟได้ถึง 16 แอมป์เลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับปลั๊กตัว Power Connex ตัวนี้นะครับ มีไอเดียแล้วใช่ไหมครับว่าปลั๊กแบบไม่มีสวิตช์ขนาดเล็กกระทัดรัดแบบนี้จะเอาไปใช้งานกับอะไร ท่านสามารถเลือกซื้อได้นะครับ ที่ร้าน PLUGTHAI.com และอย่าลืมนะครับ เราอาจจะมีโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นโดนๆนะครับสำหรับปลั๊กรูปแบบนี้ลดราคาแล้วไม่แพงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพ ติดตามนะครับ PLUGTHAI.com สำหรับฟีเจอร์ปลั๊กดีๆ ที่จะมานำเสนอให้คุณครับ ขอบคุณครับ